สวัสดีค่ะจ้ะมื้อนี้ก็มาตัดสลัดขายจ้ะ เออสลัดหยังก็
กรีนโอ๊ก
ยิบอก
ตัดเลยบ่บ่ลกบ่
ตัด เอาไป
อืม เบิ่งไปคือยังน้อยๆฮะแต่ตัดไปคือกอใหญ่นะ อืม งามตัวเนาะ
งามวะ
อืมเตี้ยๆโอ้เบิ่งไปก็ว่าติกอบ่ใหญ่แล้วนี่
อันนี้ปลูกที่ซื้อๆได้นี่
ที
อืม เห็นบ่นี่
อืม เบิ่งไปน้อยๆเนาะ เวลาตัดไปเป็นกออีดีตัว
งามเนาะ
เอองามดี อืมอันนี้ก็มือกล้อง ของอี ครัวอีสานบ้านทุ่งนะ อันนี้ก็เพิ่นก็ตัดผักขายคือกันเลยนี่
ขายดีคักเพิ่นนั่น
อืมแถวนี้ก็มีแต่สวนผักเลย อันนี้เพิ่นก็สั่งอยู่ครับ เพิ่นหากอกอใหญ่ๆบ่
ส่วนมากขาย ตัดสลัดขายกันด้วยพี่น้อง พันยังพันยังยาย คุณยาย
กรีนโอ๊ก
พันอะไรเนี่ย
<laughs> พันกรีนโอ๊ก
พันประกาศยองเหรอ
การย้อง <laughs> บ่ฮู้ซื้อเด้
ส่วนข้างกันเลย
เอ๊ะ ยองดีเว้ยงามนำ นี่
อืม เออก่อน
โอ้
ตัดกอเนี่ยขายเอากอน้อยไว้เดี๋ยวมันก็ใหญ่
อืม
เมียน ขายสามก้อสิบบาทพ่อวะ <laughs> โอ้ก็กรอบแห้งแท้ถือกับบ่ได้ ฮักเลยบ่เดี๋ยวบ่
แถวนี้ก็มีแต่สวนผักแหละครับทั้งสวนผักทั้งข้าวโพด
ผักเป็นงามแห้ง
ตอนนี้เพิ่นก็สิไปขายผักแล้วบัดนี้ ขายไสก็ สิไปขายไสมื้อนี้
เมืองลิง
ตลาดเมืองลิง
เมืองหรือของถม
ปฐมเมืองลิงจ้า
ชมเมืองลิง
เออโอ้ผักเพิ่นงามแน่
ในกินผักสวยๆไปเด้อพี่น้อง ผักสด
อืม
สลัด
เพิ่นปลูกก่อนเพิ่นก็ได้ขายก่อนแล้ว เพิ่นก็สั่งครับ สั่งห้าสิบบาท
โอ้โอ้มันใหญ่ตัวนี้ นี่
เบิ่งน้อยๆโอ้กอใหญ่
งามแหง
อืม
กรีนโอ๊ก
อันนี้เพิ่นสั่ง
โอ้ตัวนี้ถือตัวหน่อย ว่าลองปลูกเบิ่งห่างๆ ก็บ่เคยปลูกจักเทื่อจ้านี่
ขนาดปลูกห่างได้เนี่ยมันทีปะนี้
นี่ <laughs> งาม
หมดบ่สองถุงน่ะ
มืด
บ่หมดก็เฮ็ดสามถุง
โอ้หลาย ไม่เคยขาย ต้องซื้อถุงหน่อยไปนะเขาไปขาย
ตัวนี้เขาขายแพงแล้วผักตัวนี้
เออ
อืม แต่อันนี้ขายบักหลายเลยนะห้าสิบบาทนะ
อืม
ห้าสิบบาทโอ้ไฟเซ่ตัวนี้ บ่ต้องปลูกดอกพี่น้องมาถือซื้อไปกินเลยก็ได้ดอกครับ กรีนโอ๊คครับ คนสมัยใหม่เขากินตัวนี้แหละครับ